น ให้ไกล ไป ให้ถึง
อยากรู้เคล็ดลับความสวยของจอยเหรอคะ จอยใช้ MTI Timeless Ultimate Lipstick ช่วยเพิ่มเสน่ห์และความมั่นใจค่ะ คุณก็สวยได้ MTI Timeless Ultimate Lipstick สีสันสวยสดใส ให้ความคมชัดและติดทนกลมกลืนกับเรียวปากอย่างเป็นธรรมชาติ เนื้อเนียนเรียบให้สัมผัสที่นุ่มลื่น บางเบา ทำให้คุณงามเลอค่าเหนือกาลเวลา MTI Timeless Ultimate Lipstick
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะกับฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับผมและวันนี้นะฮะนอกจากเราพูดคุยกับอาจารย์สมคิดไปนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กต่างๆ ทีนี้ต้องถามเคล็ดลับจากอาจารย์แล้วล่ะครับผมใกล้ช่วงสุดท้ายเนี่ยต้องถามอาจารย์ว่าแหมประสบการณ์อาจารย์เนี่ยเยอะแยะทำมาทุกอย่างเคล็ดลับอะไรครับที่ทำให้อาจารย์เนี่ยเก่งหมดทุกอย่างเลย
ครับ
ครับ
สาเหตุที่เก่งหมดทุกอย่างเนี่ยนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่มีปมด้อยเยอะมากแล้วก็โชคดีผมได้อ่านหนังสือของเดลคาร์เนกี้
ครับ
เดลคาร์เนกี้เนี่ยจะบอกเลยนะฮะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนปมด้อยให้เป็นแรงบันดาลใจ เปลี่ยนจุดอ่อนให้เป็นจุดขาย เวลาคุณมีจุดอ่อนอะไรก็แล้ว แต่คุณอย่าเก็บไว้ในตัว
ครับ
คุณพัฒนามันทุกวันทุกวันทุกวันจนกระทั่งจุดอ่อนคุณเนี่ยสามารถเป็นจุดขายได้นะฮะนี่คือสิ่งที่เดลคาร์เนกี้สอน เพราะฉะนั้นผมก็มาสำรวจตัวเอง ผมมีจุดอ่อนอะไรบ้าง ผมมีจุดอ่อนเรื่องขี้อายไม่กล้าพูด
ครับ
ผมมีจุดอ่อนเรื่องเขียนหนังสือไม่ดีนะฮะเขียนหนังสือไม่ดี ผมมีจุดอ่อนเรื่องไม่กล้าที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
นะฮะพอเดลคาร์เนกี้บอกให้พัฒนาจุดอ่อนให้เป็นจุดขายให้ได้ ผมมีจุดอ่อนในเรื่องของการเขียนหนังสือ เอ๊ะเราจะทำยังไงดี เดลคาร์เนกี้บอกเขียนทุกวันวันละ1ชั่วโมง ผมก็เขียนหนังสือทุกวันวันละ1ชั่วโมง เลิกงานมาปุ๊บเขียนหนังสือทุกวันวันละ1ชั่วโมง ผมเขียนอยู่3ปีเต็มๆฮะเขียนหนังสืออยู่3ปีเต็มๆ
อ๋อ
สุดท้ายหนังสือพิมพ์มติชนเอางานเขียนผมไปลงหน้ากลาง2หน้า3วันติดต่อกัน
ครับ
โอ้โหตั้งแต่วันนั้นผมรู้แล้วว่าผมสามารถเขียนหนังสือขายได้
อืม รู้ความสามารถเรายังนะฮะ
จากพัฒนาจากจุดอ่อนของตัวเองที่มีปมด้อยเรื่องการเขียนไม่ดีเนี่ย
ครับ ฮะ
ฝึกทุกวันทุกวันทุกวันพัฒนาตัวเองทุกวัน3ปีจนกระทั่งเราสามารถเขียนหนังสือขายได้
ครับ
ผมเป็นคนขี้อายมากไม่กล้าพูดกับใครใครไปพูดอะไรอายนะเดลคาร์เนกี้บอกว่าต้องพัฒนาจุดอ่อนให้เป็นจุดขายให้ได้
อืม
อาย นะไม่กล้าพูดเวลาใครมีกิจกรรมอะไรที่จะต้องพูดยกมือคนแรกเลยแล้ววิ่งขึ้นไปบนเวทีเลยเราเป็นคนแรกที่พูด
ครับ
ต้องทำตรงกันข้ามกับจุดอ่อนของเราแล้วมันจะทำให้กลายเป็นจุดเด่นกลายเป็นจุดแข็งเพราะฉะนั้นเวลาครูบอกอ้าวใครจะมาพูดหน้าชั้นปุ๊บผมยกมือก่อนคนแรกแล้ววิ่งไปเลยไม่ต้องให้ครูเรียกยกมือปุ๊บวิ่งไปเลยแล้วผมพูดทุกวันทุกวันทุกวันทำอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อืม ครับ
3 ปี 5 ปี 10 ปีผมกลายเป็นนักพูดปลุกพลังทั้งนั้นที่มาจากพูดไม่เป็นขี้อายไม่กล้าพูดกับใครเลย
อืม ครับ
นี่คือวิธีการเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้ถ้าคุณมีปมด้อยถ้าคุณมีจุดอ่อนนั่นคุณจะต้องร่ำรวยและประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แน่นอนคุณต้องเปลี่ยนปมด้อยและจุดอ่อนคุณให้เป็นจุดขายให้ได้วิธีการเปลี่ยนง่ายมากทำทุกวันทุกวันฝึกทุกวันพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นทุกวันทุกวันภายใน3
ครับ
ปี 5 ปีคุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นผู้ที่เก่งในเรื่อง
ทีนี้ถามอาจารย์ครับผมว่าในฐานะที่ตอนนี้อาจารย์ก็เป็นคุณพ่อด้วย นะครับผมอยากให้อาจารย์ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นิดนึงเพราะคุณพ่อคุณแม่หลายคนก็ดูรายการเราอยู่ว่าจะเลี้ยงลูกยังไงให้แบบโตขึ้นมาแล้วแบบเป็นคนเก่งที่สำคัญคือต้องสามารถที่จะสู้กับเด็กต่างประเทศได้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
ครับ
คืออย่างนี้ฮะเด็กเนี่ยโดยปกติเด็กเนี่ยเก่งอยู่แล้ว
ครับ
เด็กเนี่ยมีพรสวรรค์อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงผิดนะพ่อแม่เลี้ยงผิดพ่อแม่เลี้ยงผิดนี่คืออะไรพ่อแม่เลี้ยงลูกอยากให้ลูกเก่ง
ครับ
ในสิ่งที่ตัวเองต้องการเช่นสมมติลูกเล่นกีฬาเก่งแต่พ่อแม่เนี่ยเรียนเก่งพ่อแม่บอกว่าเฮ้ยอยากให้ลูกเป็นหมอนะฮะในขณะที่ลูกบอกเฮ้ยไม่ชอบเรียนแต่ชอบเล่นกีฬาถ้าให้เขาเล่นกีฬาเขาอาจจะเป็นแชมป์โลกเป็นแชมป์โอลิมปิกใช่ไหมซึ่งก็สุดยอดของเขาอีกด้านหนึ่งนะฮะแต่พ่อแม่บอกให้อยากให้เป็นหมอแล้วก็ส่งลูกเฮ้ย
อ๋อ อ่า ครับ
บอกลูกต้องเรียนหมอต้องเรียนหมอต้องสอบเอนทรานซ์ให้ได้ลูกก็เครียดทุกวันทุกวันเพราะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบไปเรียนคณิตศาสตร์ไปเรียนอะไรตัวเองไม่ชอบเครียดเครียดทุกวันสุดท้ายโดดตึกตายฆ่าตัวตายเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำเขาไม่ชอบเขาต้องทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบแต่ถ้าปล่อยให้เขาไปเล่นกีฬาเขาอาจจะเป็นแชมป์โอลิมปิกเขาอาจจะเป็นแชมป์โลก
ครับ อ่า ครับ ทีนี้น้องๆครับฟังเคล็ดลับจากอาจารย์มาเยอะแยะแล้วฮะเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่แพ้เรื่องอื่นๆเลยคือเรื่องของการแบ่งเวลาครับผมให้อาจารย์ฝากน้องๆนิดนึงว่าจะแบ่งเวลายังไงที่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้อย่างที่อาจารย์บอก
เวลาเนี่ยควรจะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ 3ส่วนคือ1ส่วนที่หาความรู้
ครับผม ครับ
นะฮะส่วนที่หาความรู้2ก็คือส่วนที่จะต้องทำงาน
ครับ
นะฮะ3เวลาส่วนที่เป็นส่วนตัวของตัวเองทำภารกิจส่วนตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมี3หลักตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะอยู่ช่วงไหนนะฮะ3ชั่วโมงหาความรู้ใส่ตัว
ผ่อน ครับ ครับ
นะฮะ6ชั่วโมงทำงาน 6 หรือ
อ่า
8 ชั่วโมงก็แล้วแต่ทำงานและเวลาที่เหลือจากนั้นเนี่ยเป็นการให้กับชีวิตส่วนตัวนะฮะชีวิตส่วนตัวก็คือว่าออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะฮะนอนหลับพักผ่อน
ครับ
อะไรพวกนี้นะนั่นคือสิ่งที่จะต้องทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ขาดไม่ได้คือหาความรู้ใส่ตัว
ครับผม
คนเราเวลาทำงานแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะก็จะเลิกหาความรู้ใส่ตัวก็จะทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตส่วนตัวทำงานชีวิตส่วนตัวขาดในเรื่องของการหาความรู้
ครับ
ในการพัฒนาตัวเองชีวิตถึงไม่ก้าวหน้าชีวิตถึงไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าก้าวหน้าแต่ประสบความสำเร็จช้าเพราะคุณไม่พัฒนาตัวเอง
อืม อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นเรื่องแรกเนี่ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นต้องแบ่งเวลาในการที่จะหาความรู้และพัฒนาตัวเองวันหนึ่งไม่น้อยกว่า3ชั่วโมงแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ร่ำรวยเร็วขึ้น
ฮะ ครับ ครับ ทีนี้สำหรับน้องๆบางคนครับอาจารย์ยิ่งโดยเฉพาะน้องๆที่เพิ่งเริ่มเป็นวัยรุ่นใหม่ๆบางคนนะก็จะหมดเวลากับการไปแบบโอ้จิตตกเอาจีบสาวไม่ติดแฟนไม่รักเลิกกับแฟนอาจารย์แนะนำน้องๆหน่อยว่าโอ้ถ้าเจอปัญหาเหล่านี้เข้ามาในระหว่างที่ตัวเองกำลังทำความฝันตัวเองเนี่ย
ครับ
น้องๆจะมีวิธีทำยังไงที่จะสามารถ go on ต่อไปได้
คือสมมุติว่าอกหัก
ครับ
แฟนทิ้งอะไรแต่อะไรพวกเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่วิกฤตแต่มันเป็นโอกาสใช่ไหมสมมุติว่าเรามีแฟนอยู่แล้วแฟนเราทิ้งไปเนี่ยโอ้โหดีใจได้เลยว่าโอ้โหนะมันเปิดโอกาส
อ่า อ่ะ
ให้เราเนี่ยได้มีแฟนที่ดีกว่าไอ้คนเดิม
อ๋อครับ
ใช่ไหมเพราะว่า
อ่า อ่า
จะสังเกตในชีวิตเราเนี่ยเรามีแฟนคนแรกเราคิดว่าดีที่สุดแล้วนึกออกไหมพอมาเจอคนที่สองโอ้ยดีกว่าอีกไปเจอคนที่สามเอ้าดีกว่าคนที่สองอีก
อ่าครับ ดีกว่า แต่เราไม่รู้แค่นั้นว่าไปเจอคนที่ดีกว่า
เพราะว่าเวลาเราเจอคนเนี่ยครั้งแรกเนี่ยสังคมเราแคบ
ครับผม
เราเจอแบบนี้เราคิดว่าดีที่สุดแล้วมันก็ดีที่สุดในกลุ่มตรงนี้นะแต่พอมาอีกระยะหนึ่งเราไปอยู่ในสังคมที่ใหญ่กว่าไปเจอคนใหม่มันดีที่สุดในสังคมที่ใหญ่กว่าอ้าวมันก็ดีกว่าไอ้คนแล้วคนที่แล้วแต่พอไปเจอในสังคมอีกสังคมเวลาผ่านไปอีก5ปี10ปีสังคมเราใหญ่ขึ้นทุกวันเราก็จะไปเจอคนที่ดีขึ้นเก่งขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลกับเรื่อง
อ่า ครับ อืม
อกหักรักคุดหรือว่าแฟนทิ้ง
ครับ
นะการที่แฟนทิ้งเนี่ยมาทำให้เปิดโอกาสให้เราไปเจอคนที่ดีกว่าเก่งกว่า
ครับผม
perfect กว่านะเพราะฉะนั้นดีใจได้เลยเวลาแฟนทิ้งนะครับเราจะไปเจอคนที่เก่งกว่าดีกว่า
ทีนี้น้องๆที่ชมอยู่ครับอาจารย์บางคนเนี่ยแหมเหี่ยวไม่มีแรงบันดาลใจไม่มีแรงกระตุ้นไม่มีแรงฮึกเหิมอาจารย์กระตุ้นน้องๆหน่อยดีกว่าทำยังไงให้น้องๆแบบมีไฟมีพลังในการที่จะคิดในการที่จะทำครับ
เราบริโภคสื่อแบบไหนเราจะเป็นแบบนั้นนึกออกไหมฮะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะมีแรงบันดาลใจอยากจะฮึกเหิมอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็ต้องเลือกอ่านหนังสือที่มันอ่านแล้วมันทำให้ฮึกเหิมอ่านแล้วมันทำให้เกิดแรงบันดาลใจอ่านแล้วมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอ้โหคนนี้มันรวยมันประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นคุณอยากเป็นแบบไหนคุณเลือกบริโภคสื่อแบบนั้นไม่ใช่ว่าอยากรวยอยากประสบความสำเร็จอยากฮึกเหิมอยากมีพลังแล้วไปซื้อหนังศาลาคนเศร้ามาอ่านอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
นะฮะพออ่านแล้วมันจะซึมเศร้ามันจะไม่ฮึกเหิมเพราะฉะนั้นการบริโภคสื่อสำคัญ
ครับ อ่า ครับ
คุณอยากเป็นแบบไหนคุณต้องเลือกบริโภคสื่อแบบนั้นอย่างกับผมเนี่ยผมจะอ่านหนังสือที่มันสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงจูงใจหนังสือที่มันจะทำให้รวยหนังสือที่มันจะทำให้ประสบความสำเร็จ See you on the top พบกันที่จุดสูงสุดพอเราอ่านหนังสือพวกนี้มากๆเนี่ยไอ้โน้ตฮาวต่างๆมันอยู่จะเข้าไปอยู่ในหัวเรามันจะทำให้เราคิดตลอดเวลาทำอย่างนี้รวยทำอย่างนี้ประสบความสำเร็จทำอย่างนี้รวยทำอย่างนี้ประสบความสำเร็จแล้วเวลาที่เรามีทั้งหมด
ครับ